โอเคครับ ในที่สุดเนี่ยเราก็เดินทางกันมาจนถึง part สุดท้ายแล้วนะครับของซีรีส์ Forever Evil รวมพลเหล่าร้ายพิทักษ์โลกนะครับ ตอนที่ ห้า ซึ่งผมก็จะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยใน ซีรีส์นี้นะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ เจ็ด ฉบับครับผม ซึ่งตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่ สอง สาม สี่เนี่ยผมก็จะแปลภาษาไทยเนี่ยเล่มที่หนึ่งก็จะเป็นตอนที่หนึ่งเล่มที่สองก็จะเป็นตอนที่สองนะครับ มาจนถึงฉบับที่สี่ ซึ่งในฉบับที่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าจะแยกทำแต่ว่าเออตอนนี้เวลามันมีไม่มากพอแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าจะรวมตั้งแต่ฉบับที่ ห้า ถึง เจ็ด เนี่ยเข้าไว้ด้วยกันเลยนะครับ ก็คือในตอนที่ห้าเนี่ยจะเป็นการสรุปเป็นการรวบรัดตัดตอน ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่ารับรองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดครบถ้วนแน่นอนนะครับ ก็คือในตอนที่ห้าเนี่ยจะเป็นตอนที่รวมตั้งแต่ฉบับที่ ห้า ถึง เจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นบทสรุปก็คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะจบเนื้อเรื่องของ Forever Evil ไปเลยนั่นเอง โอเคครับ ก็เมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลย ดี ซี Comics ภูมิใจเสนอ Forever Evil รวมพลเหล่าร้ายพิทักษ์โลก ให้เสียงภาษาไทยโดย Fanhero Studio พาวเวอร์ลิงวิ่งหนีซิเนสโตหางจุกตูดด้วยความกลัวซิเนสโตไล่ตามเขาไปเรื่อยๆ ในขณะนั้นเองกลุ่มวายร้ายของทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะกัน กลุ่มของเล็กซ์ลูเทอร์ที่ตอนนี้มีแบทแมนร่วมอยู่ด้วย ก็กำลังได้เปรียบและช่วยกันจัดการเหล่าร้ายไปทีละคนสองคน ด้านซิเนสโตก็ได้ใช้พลังของแหวนสีเหลืองเข้าทำลายที่กำบังของพาวเวอร์ลิง เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างเข้าตาจนพาวเวอร์ลิงจึงเกิดฮึดขึ้นมาอีกครั้ง ฉันเหนื่อยที่จะต้องหนีแล้วโว้ย ทั้งคู่ได้เข้าปะทะกันในที่สุด แบทแมนกำลังฟัดกับวายร้ายงูนามคอปเปอร์เฮดตอนนั้นเองเดสโตก็ได้หยิบกระบอกปืนขึ้นมาจ่อขมับของเล็กซ์ลูเทอร์ แต่ลูเทอร์ก็ได้ใช้ความสามารถของเขาพูดโน้มน้าวเดสโตถ้าหากโลกใบนี้ถูกพวก Crime Syndicate ยึดครองแล้วก็การล่าจะสิ้นสุดลง ทหารรับจ้างจะไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป นายจะต้องตกกระป๋องแน่นอนสเลด Crime Syndicate นั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งธุรกิจของนายและของฉันเลย จริงไหมล่ะ เมื่อเดสโตกได้ยินดังนั้นแล้วเขาก็เกิดเปลี่ยนใจและหันกระบอกปืนไปยิงคอปเปอร์เฮดที่อยู่ข้างๆแทนด้านซิเนสโตที่พลังเหนือกว่า ก็เสกใบเลื่อยขึ้นมาตัดแขนของพาวเวอร์ลิงทิ้งซะ เมื่อแหวนถูกตัดออกจากร่างโฮสต์ แหวนสีเขียวจึงทิ้งร่างเดิมของมัน เพื่อไปหาที่สิงสถิตแห่งใหม่พาวเวอร์ลิงกล่าวขอบคุณซิเนสโตที่ช่วยเหลือเขาจากความทรมานครั้งนี้ ด้วยความยินดี หลังจากนั้นซิเนสโตก็ได้ใช้พลังเผาร่างของเขาจนเหลือแต่กระดูก เมื่อเหตุการณ์สงบลงเล็กซ์ลูเทอร์ก็ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกสองคน คือซิเนสโตและเดสโตเขาได้เอ่ยปากชวนแบทแมนให้มาร่วมมือกับแผนการโค่นล้มกลุ่ม Crime Syndicate แบทแมนตกลงว่าจะยอมร่วมมือด้วย แต่ว่าเล็กซ์ลูเทอร์ก็ต้องยอมทำตามในสิ่งที่เขาขอ นั่นคือการไปช่วยตัวประกันอย่างดิกเกสัน ในขณะนั้นเองที่อีกด้านหนึ่ง กลุ่ม Crime Syndicate กำลังเหม่อมองไปบนท้องฟ้า ที่ตอนนี้เกิดสายฟ้าสีแดงฉาดดังโลหิตปรากฏขึ้น เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ทำลายโลกเก่าของเราได้พบกับพวกเราแล้ว เดสตอมกล่าวว่าเขาจะใช้พลังปิดรอยแยกของมิตินั้นให้จงได้ ตอนนั้นเองที่อัลเฟรดติดต่อไปยังอัลแมน คุณหนู ผมอยากให้คุณกลับมาที่หอสังเกตการณ์คุณบอกพวกเขาว่าไนท์วิงจะต้องได้รับการปกป้อง แต่ผมอยากให้คุณได้มาเห็นว่าพวกเขาทำอะไรกับไนท์วิงกันแน่ ทางด้านของเล็กซ์ลูเทอร์ได้ลอบเดินทางผ่านทางทะเลตามคำแนะนำของแมนท่า พวกเขาขึ้นฝั่งมาได้ในที่สุด ซิเนสโตได้ใช้แหวนของตนตรวจสอบ และพบว่ากลุ่มคามซินดิเคตนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นในตอนนี้ ยกเว้นกริดที่ไม่สามารถตรวจจับได้ เนื่องจากมันไม่มีหัวใจนั่นเอง แบทแมนได้กล่าวว่าซากหอสังเกตการณ์นี้ตัวเขาสามารถตั้งโปรแกรมหยุดระบบตรวจจับของกริดได้ชั่วคราว พวกเขามีเวลาเหลืออยู่ประมาณ หกสิบ วินาที ที่จะเข้าไปนำตัวไนท์วิงกลับมา ก่อนที่พวกมันจะรู้ตัว แบทแมนได้เข้ามาและพบกับดิกเกสันที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยเครื่องจักรมากมาย ซึ่งสิ่งนี้ถูกเรียกว่าเครื่องจักรฆาตกรรม ทางด้านของอัลเฟรดที่กำลังเข้าไปตรวจดูนักโทษในห้องลับ ก็ได้ถูกแบล็กแมนท่าที่ดักรออยู่สังหารอย่างโหดเหี้ยม ส่วนซิเนสโต แบล็กอดัม และเดสโตกก็ถูกจู่โจมจากกลุ่มคามซินดิเคตที่รู้ตัวและกลับมา ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกัน โดยที่แบล็กอดัมจัดการลากอัลตร้าแมนออกไปด้านนอก ฉันจะรับมือกับมันเอง ตอนนั้นประตูทางออกก็เกิดปิดลงมา เล็กซ์ลูเทอร์และบิซาโลต่างช่วยกันพังประตูออกไป แต่ไม่สำเร็จ แบทแมนกล่าวว่าห้องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ใช้จัดการกับดูมเดย์โดยเฉพาะ แบทแมนได้พบว่าระเบิดที่ติดตั้งอยู่กับตัวของดิกนั้นได้ทำงาน และไม่มีวันหยุดจนกว่าหัวใจของเขาเองจะหยุดเต้นลง คุณต้องหนีไปบรูซ ทิ้งผมเอาไว้ที่นี่ซะ คุณยังพอมีเวลา แต่แบทแมนปฏิเสธ เขาจะไม่มีวันยอมสูญเสียครอบครัวคนสำคัญไปเด็ดขาด ตอนนั้นเล็กซ์ลูเทอร์ก็ยิงลำแสงใส่หลังของแบทแมนเต็มๆ แคทวูแมนเห็นดังนั้นก็รีบปรี่ตัวเข้าหาเล็กซ์ด้วยความโกรธ แต่ก็ถูกบิซาโลหยุดเอาไว้ ผมทำแบบนี้เพื่อพวกเราทุกคนนะ แคทวูแมน ขอโทษจริงๆนะคุณเกรสัน แต่ผมไม่มีทางเลือก ทางด้านของกัปตันโคและแบล็กแมนท่าได้เจอกับบุรุษลึกลับที่ถูกจับมัดเอาไว้ ตอนที่พวกเขากำลังเอื้อมมือไปเปิดที่ปิดปากออกนั้น จอห์นนี่ควิกและอะตอมิก้าก็โผล่ออกมาขัดขวาง และเล่นงานพวกเขา โคถูกจอห์นนี่ควิกจับกดเอาไว้กับกำแพง แกรู้ไหมสนาร์ทฉันน่ะเคยฆ่าตัวแกจากโลกของฉันเองด้วย มันเป็นตำรวจ แค่มือของแกเอื้อมมาไม่ถึงไกปืน มันก็ไร้ความหมายเต็มทีแล้ว โคจึงพูดว่าจอห์นนี่น่ะคิดผิดแล้ว เขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มือหรอก แต่ว่าปืนนี้ถูกติดตั้งโปรแกรมให้ทำงานได้โดยการใช้รหัสเสียงต่างหากล่ะ ทันใดนั้นไกปืนก็ทำงาน และแช่แข็งขาข้างขวาของจอห์นนี่เอาไว้ โคไม่รอช้าจัดการเตะขาข้างนั้นทิ้งซะ อะตอมิก้าตกใจกับการกระทำที่เกิดขึ้นมาก เธอรีบปรี่ตัวเข้าไปหาสามีของเธอทันที ตอนนั้นเองที่เทปปิดปากของบุรุษลึกลับ ถูกสลัดออกมาจนได้ เขากล่าวว่า ดูนั่นสิอะตอมิก้า ปีศาจแห่งความไวจะไม่สามารถใช้ขานั้นวิ่งได้อีกแล้ว มาซา สายฟ้าสายหนึ่งได้ผ่านลงมาจากฟากฟ้า อัลตร้าแมนที่กำลังต่อสู้กับแบล็กอดัมอยู่ ก็รู้ว่าพวกเขากำลังจะเจอความชั่วร้ายของจริง เขาถูกปลดพันธนาการแล้ว นักโทษผู้นั้นเป็นอิสระแล้ว ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างกำลังสับสนอลหม่าน เล็กซ์ลูเทอร์หยุดการเต้นของหัวใจของดิกเกสันลง เพื่อหยุดการทำงานของระเบิด แบทแมนรีบเข้ามาเล่นงานเขาเป็นการใหญ่ด้วยความโกรธ ส่วนทางด้านของจอห์นนี่ก็กำลังกระเสือกกระสน จะไปช่วยอะตอมิก้าที่สลบไปจากแรงระเบิดเมื่อครู่ แต่ก็ถูกหยุดยั้งไว้โดยบุรุษลึกลับ เขาถูกจับหักคอและถูกดูดพลังไปจนหมดสิ้น แกเป็นใครกันน่ะ กัปตันโคเอ่ยถาม ฉันคือคนที่จะไปไล่ฆ่าพวกแกทุกคนยังไงเล่า และอเล็กซานเดอร์ลูเทอร์ผู้นี้จะกลายเป็นบุรุษที่ทรงพลังที่สุดในโลก เท่าที่พวกแกเคยได้ประจักษ์มา ด้านแบทแมนที่โกรธจัดก็กำลังซัดลูเทอร์อย่างเอาเป็นเอาตาย แกมันฆาตกร แต่ลูเทอร์ก็ได้ใช้พลังยิงลำแสงออกไปหยุดเขาเอาไว้ได้ทัน ลูเทอร์บอกให้แบทแมนใจเย็นไว้ก่อน เพราะเขายังไม่ได้ฆ่าไนท์วิง เขาเพียงแต่ยัดยาที่จะหยุดการเต้นของหัวใจของเขาเท่านั้น ก่อนที่จะฉีดยากระตุ้นหัวใจเข้าไป จนไนท์วิงกลับมาหายใจได้ในที่สุด แบทแมนเข้าไปสวมกอดดิกทันทีด้วยความดีใจ บิซาโรที่เห็นดังนั้นก็เข้าไปสวมกอดลูเทอร์ด้วยเช่นเดียวกัน แกทำอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะไฟ แคทวูแมนยิ้มให้ความไร้เดียงสาของพวกเขา ตอนนั้นเองประตูทางออกก็ถูกพังลงมา ซากของกริดไซบอร์กประจำกลุ่มคาซิติเคตถูกโยนลงมาบนพื้น พร้อมกับการปรากฏตัวของไซบอร์ก เขาได้กลับมาอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทั้งสองฝ่ายแยกทางกันตรงนั้น โดยมีเป้าหมายว่าเล็กซ์ลูเทอร์จะไปจัดการกับกลุ่มครามซินดิเคต ส่วนด้านแบทแมนจะไปช่วยเหลือกลุ่ม Justice League ออกมาจากตัวของ Firestorm ที่ถูกจับขังไว้และกำลังจะระเบิด ตอนนี้เองที่ลูเทอร์ได้แอบฉวยแหวนคริปโตไนท์มาจากแบทแมน ด้านของอัลตร้าแมนและเดสตอร์มที่รู้ว่ามาแซเป็นอิสระแล้ว ก็ได้คุยกันว่าพวกเขาจะต้องพึ่งบ่วงแห่งการจำนนของซูเปอร์วูแมน และตอนนี้เธออยู่ที่ไหนกันแน่ล่ะ ตอนนั้นเองซูเปอร์วูแมนก็ปรากฏตัวขึ้น แต่เธอนั้นไม่ได้มาคนเดียว เธอมากับพ่อของเด็กในท้องที่แท้จริง นั่นก็คือมาแซ อัลตร้าแมนระเบิดอารมณ์ทันที เมื่อรู้ว่าตัวเองโดนภรรยาสวมเขาให้ ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน แต่มาแซที่มีพลังมากกว่าก็จัดการต่อยอัลตร้าแมนจนกระเด็น ก่อนที่เขาจะหันมาระเบิดกะโหลกของเดสตอร์มที่ถูกบ่วงแห่งการจำนนคล้องไว้ และดูดพลังนั้นมาเป็นของตนเอง เดสตอร์มเป็นของฉันแล้ว กลุ่มของเล็กซ์ลูเทอร์ที่มาถึงก็ได้เห็นความร้ายกาจของมาแซเข้าซะแล้ว มาแซได้เข้าปะทะกับกลุ่มเล็กซ์ลูเทอร์ เดสโตกได้ถูกเขาสังหารเป็นรายแรก ส่วนแมนท่าก็ถูกกระหน่ำต่อยลงกับพื้น กัปตันโคได้เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นให้ลูเทอร์ฟัง เพื่อให้เขาหาทางแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ ตั้งแต่ที่ชายผู้นี้ตะโกนก้องและเปลี่ยนร่างของตนฆ่าจอห์นนี่ควิก แย่งพลังของเขามา และยังบอกอีกด้วยว่าตนนั้นชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ลูเทอร์ เมื่อลูเทอร์ได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่านี่คือตัวตนของเขาจากอีกมิติหนึ่ง มาแซได้เข้ามาต่อยเขาทันทีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตอนนั้นเองบิซาโลก็โผล่มาขัดขวางเขา และลากมาแซออกไปให้พ้นทางจากเล็กซ์ลูเทอร์ บิซาโลได้ใช้พลังทั้งหมดเข้าห้ำหั่นกับมาแซ แต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ เขาจึงถูกมาแซทะลวงหน้าอก และแย่งพลังมาได้ในที่สุด ไม่ เล็กซ์ลูเทอร์รีบเข้ามาดูอาการของบิซาโล ฉันจะรักษานายให้เจ้าสิ่งมีชีวิต ฉันจะรักษานาย แต่บิซาโลที่ใกล้จะสิ้นใจก็ได้ปฏิเสธ ไม่ต้องช่วยบิซาโลหรอก บิซาโลขอโทษด้วยนะ บิซาโลพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นใจ ด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถต่อสู้เพื่อเพื่อนของตนไว้ได้อีก คราวนี้เล็กซ์ลูเทอร์ก็โกรธสุดขีดแล้ว ซินเนสโตและแบล็กอดัมเหาะลงมา เล็กซ์ลูเทอร์กล่าวว่าพลังของมาแซเหมือนกับของแบล็กอดัม มีโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะได้ พร้อมทั้งมอบไลนิ่งรอดจากอนาคตให้กับซินเนสโต พวกเขาเข้าต่อสู้มาแซและซูเปอร์วูแมนทันที ซิเนสโตปัก Lightning Rod ลงไปบนหน้าอกของมาแซ มันเปรียบเสมือนสายล่อฟ้าชั้นดี ชะซ้ำ สายฟ้าผ่าลงมากลางร่างของมาแซเต็มๆ เล็กซ์ลูเทอร์ที่รอดูผลลัพธ์อยู่นั้นก็ต้องผิดหวัง เมื่อสายฟ้าของแบล็กอดัมไม่สามารถเปลี่ยนร่างของมันให้กลับไปเหมือนเดิมได้ พวกแกทำได้ดีแค่นี้งั้นนะเขาพุ่งตัวลงมาจับเล็กซ์ลูเทอร์เอาไว้ ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร ตั้งแต่ตอนที่ฉันมองเข้าไปในดวงตาของแก อัลตร้าแมนกล่าวถูกเรื่องหนึ่งเล็กซ์ลูเทอร์แห่งโลก ว่ามิตินี้ตัวตนอีกด้านของพวกเรามันช่างอ่อนแอเสียจริงๆ ข้าแข็งแกร่งกว่าแก ทรงพลังมากกว่าแก เป็นบุรุษที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าแกหลายเท่า เล็กซ์ลูเทอร์ถูกมาแซซัดจนกระอัก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ แกอาจจะพูดถูก แกแข็งแกร่งกว่าฉัน แต่ไม่ว่ายังไง ฉันก็ยังเป็นแกอยู่วันยังค่ำ และเสียงของฉันก็คือเสียงของแกยังไงเล่า มาซ่า เล็กซ์ตะโกนก้อง พร้อมกับปักสายล่อฟ้าลงไปในตัวของมาแซ สายฟ้าฟาดลงมาเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนธรรมดาที่ไร้ซึ่งอิทธิฤทธิ์ เมื่อเห็นดังนั้นเล็กซ์ลูเทอร์ก็ปักมีดเข้าขั้วหัวใจของมันทันที ฉันฉลาดมากกว่าแก อเล็กซานเดอร์ ร่างของมันล้มลงกับพื้น เล็กซ์ลูเทอร์คิดว่ามันจบแล้ว แต่อัลตร้าแมนก็โผล่มาเล่นงานเขา ในขณะที่เล็กซ์ลูเทอร์กำลังเสียท่าอยู่นั้น แสงอาทิตย์ก็ได้ฉายลงมาต้องตัวของอัลตร้าแมน เขาโห่ร้องด้วยความเจ็บปวด แสงอาทิตย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ด้วยฝีมือของซิเนสโตและแบล็กอดัม และการกลับมาอีกครั้งของกลุ่มจัสติสลีก อัลตร้าแมนล้มลงกับพื้น ตัวเหือดแห้ง และอ้อนวอนให้เล็กซ์ลูเทอร์ช่วยฆ่าเขาทิ้งซะ แต่ลูเทอร์ปฏิเสธที่จะทำตาม เพื่อให้เขาได้รับรู้ถึงความพ่ายแพ้และอ่อนแออย่างสาสมที่สุด ส่วนทางด้านของอะตอมิก้าก็ถูกลูเทอร์กระทืบเละคารองเท้าของเขา ด้านของจัสติสลีกกำลังพบกับปัญหา เมื่อซูเปอร์แมนที่ถูกเศษคริปโตไนท์ฝังเข้าไปในร่างกำลังอยู่ในอาการโคม่า ลูเทอร์ได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าเขาสามารถช่วยชีวิตของคลาร์กได้ ซูเปอร์แมนรอดชีวิตมาได้จากการผ่าตัดช่วยเหลือของเล็กซ์ลูเทอร์ หลังจากเหตุการณ์สงบลง วายร้ายและฮีโร่ทุกคนได้แยกย้ายไปตามทางของตนเอง เล็กซ์ลูเทอร์ได้เชิญเท็ดคอร์ด ลูกชายของโทมัส เจ้าของบริษัทคอร์ดอินดัสทรีที่เสียชีวิตในตอนแรกไปแล้วมาด้วย และตัดสินใจที่จะไม่ซื้อบริษัทแห่งนี้ และมอบมันคืนให้กับเขาไป เพราะตอนนี้เล็กซ์ลูเทอร์มองเห็นความสำคัญของครอบครัว ว่ามันนั้นมีค่ามากเพียงใด เท็ดได้กล่าวขอบคุณเขา ทุกคนพูดถูกเกี่ยวกับคุณจริงๆครับ คุณลูเทอร์ ว่าเนื้อแท้ของคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เหตุการณ์ทั้งหมดกลับมาสงบลงอีกครั้ง อัลตร้าแมนและซูเปอร์วูแมนถูกนำไปกักขังเอาไว้ อัลแมนสมาชิกอีกคนหนึ่งได้หายสาบสูญไป ส่วนทางด้านของเล็กซ์ลูเทอร์ก็ทำงานด้านวิจัยของเขาต่อ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าร่างคนของซูเปอร์แมนนี้ใช้เวลา สิบ ปีในการทำมันให้เสร็จสมบูรณ์ แต่ตัวของเล็กซ์ลูเทอร์ไม่ต้องการ เขาบอกให้ปรับเหลือเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้น เพราะเขาต้องการให้สิ่งมีชีวิตเป็นเหมือนอย่างบีซีโร่มิตรแท้ที่จากไปของเขา ถึงตอนนั้นเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะ เจ้าสิ่งมีชีวิต
もう少しだけでいいから、もう少しだけでいい、あと少しだけでいい、もう少しだけくっついていようか。